วันที่22เนี่ยครบปีแล้ว
ครับอาจารย์ผมถามเป็นความรู้นิดหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่ตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้นมาใช่ไหมครับไทยรักไทยแล้วก็มาถ้าจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็มาพลังประชาชนก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไง
พลังประชาชน
ใช่ไหมฮะแล้วก็มาพรรคเพื่อไทยป่ะอาจารย์
พลังประชาชน
มีขั้นอีกไหม
เพื่อไทย
สามพรรคใช่ไหม
ไม่มีแล้วสามพรรค
มีตัวแทนที่เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งผมใช้คำว่าไม่ใช่ตัวจริงดีกว่าเอางี้ดีกว่าอาจารย์ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่คุณสมัครคุณสมชาย
อ่า
แล้วก็คุณยิ่งลักษณ์
อืม
แล้วก็คุณเศรษฐาสี่คนแล้วนะฮะ
อ่า อ่าฮะ
อาจารย์
อ่าฮะ
เพื่อไทยคิดอะไรอยู่ทักษิณคิดอะไรอยู่
คือคุณทักษิณในเมื่อตัวเขาเองต้องห้ามไงถูกไหมครับ
อืม
แต่เขาก็ยังต้องควบคุม ประเทศไทยให้ได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลือกว่าใครนะที่พอจะมาอยู่ใต้อานัตเขาแล้วก็พอที่จะมีภาพลักษณ์ของผู้บริหารได้อะ
ครับ ครับ อ่า
อย่างพี่หมักเนี่ยเป็นนักการเมืองเต็มตัวใช่ไหมคะแต่พี่หมักเนี่ย
ใช่